อยู่คลองถมลพบุรีแล้ว ตอนนี้ ได้ใบหน้าองค์พระพุฒาจารย์โตแล้ว ขอให้องค์พระพุฒาจารย์โตคุ้มครองทุกคนนะครับ มองไม่เห็น โอเคครับ เพิ่งมาครับ คลองถมลพบุรีขอบคุณคลองถมลพบุรีให้ว่าครับ มองเห็นหรือเปล่า องค์พุทธจารย์โตคุ้มครองทุกคนจากโควิดนะครับ ปีใหม่นี้เดินทางปลอดภัยขององค์พุทธจารย์โตคุ้มครองทุกคนนะครับ ขอบคุณคลองถมลพบุรีเทวาครับ โอเคครับว่าต่อแล้วครับ องค์พุทธจารย์โตครับ สาธุ
จตุสัจจาสพัง รสัง เยปิ